สวัสดีค่ะเนสกาแฟศรีนครนะคะอ่ะวันนี้แล้วก็ว่างหนึ่งวันนะคะ ทุกคนจะพาทุกคนนะคะ มาดูความคืบหน้านะคะรถแห่ที่เราทำนะคะ พี่คะ เดี๋ยวเราถามก่อน เพราะว่าไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อบัมครับผมเป็นเจ้าของอู่ประภากรบัส
อ่าโอเคเลย เดี๋ยวพี่พาหนูไปชมหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าบีทางบ้านถามมาเยอะเรื่องหนูทำรถแห่ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ อยากรู้พอดีเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยค่ะ
ข้างในเลยครับ
เดี๋ยวเราจะให้พี่พาไปดูนะคะ ว่ารถแห่เราอัปเดตถึงไหนแล้วนะคะ คาดว่าจะเสร็จประมาณเดือนไหนคะพี่
ก็กะไว้ประมาณเดือนธันวาครับ
เออเร็วกว่านี้ได้ไหม <laughs> เพราะว่าเพราะว่ารีบใช้มาก
เร็ว
ของเนทเนี่ยสิบสองล้อตอนนี้คือมันมันใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากไหม
ใหญ่มากครับ ตอนนี้คือความต้องการของลูกค้า
เออ
โดยส่วนมากตอนนี้ระบบควบคุมทุกอย่าง เวทีการแสดงเปิดปีกเปิดข้าง
เออ
ท้ายหมุนควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกทั้งหมดภายในจะเป็นฝ้า
โอ้โห
วี ไอ พี เต็ม
โอ้โหขนลุกเลย
ส่วนเรื่องระบบเครื่องเสียงขออุบไว้ก่อนครับ
กำลังจะถามเรื่องนี้เพราะว่าทางบ้านถามกันเยอะมากว่าระบบของค่ายไหนอะไรยังไง อันนี้พี่เขาบอกว่าขออุบไว้นะคะ ถ้าใครอยากรู้หรืออยากจะอันนี้ต้องติดตามก่อนเนาะความโดดเด่นของรถเน็ตก็คือใหญ่คันนี้คือใหญ่
ใหญ่
ป้ายแดงด้วย
ป้ายแดง
โอ้โหสุดๆอือหือ
ศูนย์เลย เครื่องปั่นไฟก็ใช้ตัวใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค วี เอ ซึ่งมีต้นทุนสูงมากเฉลี่ยแล้วต้นทุนรวมๆเสร็จก็ไม่น่าจะต่ำกว่าหกล้าน
อุ้ย ขนลุกมากทุกคนค่ะจะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะใครอยากจ้างต้องรีบนะคะรีบเอาไว้ก่อนตอนนี้ตอนนี้ได้แค่โครงอยู่แต่บี้เขาบอกว่าไม่เกินธันวาแน่นอนแต่อาจจะเร็วกว่านี้นะคะอาจจะเร็วกว่านี้
ตอนนี้กำลังให้ทีมช่างกำลังเร่ง
โอ้โห
เพราะระบบท้ายหมุนเรา เราจะทำมันลงต่ำ
อืมครั้งแรกในประเทศไทยเลยหรือเปล่าเนี่ย
ก็คันนี้จะเป็นคันที่สองของที่เราทำระบบท้ายต่ำ
โอ้โหค่ะ
ก่อนหน้านี้เราทำไปให้ลูกค้าอีกราย
อ๋อสุดๆโอ้แต่ว่าทำกันเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ
เยอะมากค่ะตอนนี้คือคนทำรถแห่เยอะมาก มีหลายๆศิลปินหลายๆวงหมอลำเขาก็ทำกันเยอะมากเลยนะคะอันนี้ของนี้ก็เป็นคันแรกนะคะคันแรกแล้วก็คันใหญ่เลยทำแรกแล้วก็ใหญ่เลยวันนี้เราก็เข้ามาที่อู่นะคะนี่ป้าดใหญ่นะขนาดยังไม่ขึ้นโครงไม่อะไรคือรถแบบยาวมากใหญ่มากแล้วทำทุกอย่างเป็นของ วี ไอ พี หมดใช่ไหมคะโอ้โหคันนี้บอกไม่ต่ำกว่าหกล้าน
ใช่ครับ ควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิก
อยากให้ดูแบบมากแต่ว่าอุบไว้ก่อนอุบไว้เหมือนระบบเครื่องเสียงนะคะอันนี้ก็เป็นเปิดคลิปแรกของเราเลยนะคะนี่ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนี่นี่นะคะเห็นหลายๆคนเขาก็ทำเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วสวยตรงปกมากสีคือแบบแจ่มกันมากหนูเห็นแล้วรออัปเดตของเนทตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากแล้วคนก็จริงๆอ่ะแฟนคลับหรือใครหลายคนเนี่ยรอจ้างงานแล้วค่ะตอนนี้แต่ให้ดูก่อนว่ายังยังไม่เสร็จแต่พี่เขาบอกว่าไม่เกินธันวานะคะหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเออเจอเลยนะคะ อันนี้ก็มาทำไมเหล็กหนาจังเลย
มัน คือทุกอย่างมันมันมีมาตรฐาน
อืม
ภาพส่วนนี้ต้องเหล็กตัวนี้ส่วนนี้ต้องวัสดุตัวนี้
หนามากแล้วก็ใหญ่มากเอาจริงอยากเห็นข้างในแล้วอะแค่โครงเหล็กก็แบบหนามากดูความยาวได้เลยนะคะความยาวคือยาวมากค่ะเดินจนวิ่นกูแล้วบอกเลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังค่ะเพราะว่าเราเลือกอู่นี้เราก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันเพราะว่าเห็นหลายๆพี่หลายๆคนนะคะให้คำปรึกษามานะคะฝากด้วยรถแห่อีกคันเหมือนกันเดี๋ยวขอเอ่ยชื่อหน่อยสารสินเรคคอร์ดคันไหนก็ไม่รู้สารสินเรคคอร์ดคันไหนคะ
ข้างสีเขียว
วู้
กำลังทำเวที
เออเขาทำเวทีสไลด์เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับโอ้โหก็ภายในเป็นระบบเวทีแต่นั้นเป็น
อืม
สีพิเศษ
อ๋อ
ไม่เหมือนใครเลยอันนั้นออกไป
เราอยากพูดเรื่องสีรถเราแต่เราอุบไว้อีกแล้วตามคลิปหน้าค่ะอุบทั้งสีอุบทั้งการทำงานทุกอย่างเดี๋ยวพามาดูว่าเราทำที่อู่ไหนนะคะอันนี้ก็ขอบคุณพี่บัมด้วยนะคะเจ้าของอู่นะคะบอกเลยว่าดูรถแต่ละคันพี่สีแบบแจ๊ดแจ๊ดจี๊ดทั้งนั้นเลยนะคะ ตามกันคลิปหน้าค่ะ เมาทรงลงทรงลวงคือเป็นบ่อสวงจังสีอย่างหน้าสามหลังสี่โอ้ยบ่ไหว